รับรับน้องเลย
แล้วระเบิดไปดิเฮ้ย
สวย
ใครมีระเบิดป่ะ
ไปครับแป๊บนึงเฮ้ย
ระเบิดมาด่วนเลยไม่ได้การแล้ว
ล็อกบ้านใส่กูอะ
ไปด้วยกันแล้วเพื่อนโดนขัง
อาจจะไม่นะพี่ผมว่ามันน่าอยู่แยกย้ายอยู่ตามกระดาษแล้วพี่เข้าไปดูเลยไหมพี่มันน่ามีตัวแหลมๆเอ้ยเนี่ยเนี่ย
มันอยู่บ้านตัวหนึ่งให้ผมเอาแม่งเลยไหม
เอาเลย
ถอดก่อนได้ป่ะมาถอดก่อนได้ป่ะผมจะไม่ปวดแบบถอดก่อน
ไม่ต้องถอดหรอกมึงก็ใส่ล่ำเลยโอ้โหแม่งมันอยู่เยอะจัดเลย
เออไม่สวนไม่สวน
อุ้ยเป็นต่อเลย
เซตต่อเหรอมันเซตแคนใหญ่แล้วนะ
ไอ้พัดมึงเอาดิ
เหมือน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 มันโยกของเข้าตู้เลยตอนเนี้ย
มันปล้นไม่ได้หรอก
บ้านเลยยืนระยะประชิด
มันบอกมันเซตรอแล้วกูพร้อมลั่นแล้ววัน
เซตมันเซตถุงอยู่มันเซตถุงอยู่
ที่ไหนอ่ะ
มันเอารถกบมาขนของเข้าตู้แล้วนี่
บ้านมัน
ไงลั่น
ถุงห่อแล้วไง
ให้ผมเอาแม่งเลยไหมถ้าผมหายจากวอลคือร่วมมือนะ
ปืนมีมีเงินแดงป่ะเรา
เอาเลยเอาเลยเอาเลยถ้าเกิดถ่ายวอลเดี๋ยวไปถม
โอเค
มันสวนถ่ายหลักฐานไปด้วยนะมันสวนอะ
ถ่ายไงอะลูกพี่
มัน เอฟ สิบสองได้ไหมตอนนี้
ใช่ เอฟ สิบสองได้เลยป่ะที่นี่
ไม่ได้มันไม่ได้
ไอ้พัดมึงก็ถือกล้อง
ถ่ายไว้ก่อนถ่ายไว้ก่อนถ่ายไว้ก่อนถ่ายไว้ภาพนึงอะภาพนึงก็แบบเป็นมือไอ้โทรศัพท์ไงเผื่อเผื่อ
ไอ้พัดมันถือกล้องนะถ้าเวทโดนแทงอะ
สองแบบเลยถ่ายไว้สองแบบอะ
นะ
มันซื้อ story ในบ้านได้ไหมเนี่ยที่เนี้ยฮะ
มีกฎเหมือนมันมันอาจจะกฎไม่เหมือนหลังหรือเปล่าไอ้ถ้าหลัง
แต่มันยืนหน้าตู้เนี่ยจะโดนหน้าตู้อีกไหมเนี่ยลูกพี่
อ้วนหน้าตู้มันอันนี้นี่
มันมีเรื่องแล้ว
เรามีเรื่องแล้ว
ตามสุดยันบ้าน
สุภัส
แต่มันจะตีเราได้เพราะว่าบ้านปะวะเขตบ้านมันอะ
มันก็ไม่เห็นกล้านะผมเดินเป็นเพื่อนมันอยู่เนี่ยตอนเนี้ยมันอยู่บนตู้กับหน้าโต๊ะเนี่ย
มันอยู่ไหนนะ
โคอีเก่า
บ้านโคอี
เก่าเร็ววะ
เดินกันเป็นปีเลยอ่ะตอนเนี้ย
กำลังไปเติม
แทงได้เลยปะ
เลย
เดี๋ยวผมจะชกมันแล้วอ่ะผมจะชกมันแล้ว
เอาเหี้ยมันล็อกบ้านเว้ยไอ้สุพัฒน์
ล็อกบ้านไม่เราออกไอ้สัตว์
ระเบิดมา
พี่มันล็อกบ้านเวทมันล็อกบ้านพี่
ระเบิด
มันเหินออกแล้วปะเหินเข้าเหินออก
บนด้วยมันล็อกข้างบนด้วยมันขังเรามันขังเรามันติด
งั้นกูล่ำเลยนะกูล่ำเลยนะ
ลั่นลั่นลั่น
เลยล่ำเลย
รับรับน้องเลย
แล้วระเบิดไปดิเฮ้ย
สวย
ใครมีระเบิดป่ะ
ไปครับแป๊บนึงเฮ้ย
ระเบิดมาด่วนเลยไม่ได้การแล้ว
ล็อกบ้านใส่กูอะ
ไปด้วยกันแล้วเพื่อนโดนขัง
ยังไงเนี่ยเพื่อนโดนขัง
ระเบิดนี่เราต้องพกระเบิด
ตายหนึ่ง
เฮลเฮลเฮล
ตายแล้วหนึ่งตายแล้วหนึ่ง
โอ้ย
ชั้นสองชั้นสามเลยมันตายอยู่หนึ่งตอนเนี้ย
เหินเหินขึ้นบ้านได้ปะวะเหินขึ้นบ้านได้ใช่ปะ
แต่บ้านมันล็อกอยู่ดี
เฮ้ยเพื่อนโดนขังช่วยเพื่อนก่อน
เออตุ้มตามไว้กูดี
ครับอยู่ไปเย็น
วอเจ็ดแล้วตอนเนี้ยวอเจ็ด
ลูกขอแปดลูก
ลูกเลยเหรอวะ
ใช่มันต้องระเบิดหลายประตู ระเบิดติดตู้อ่ะ
มันมีอีกตัวนะเว้ยพัด
โล
มันรอมันรอเปิดประตูชุบเพื่อนอยู่พี่มารอยิงหน่อย
เออมาตินอย่าลืมค้าระเบิดนะถ้าเริ่มตอรี่อ่ะ
ดูแล้วพี่แป๊บนึงบ้านมันอยู่ไหนนะ
โออีเก่า ลงน้ำมัน
การหันเลย
อย่างไกลอะลงน้ำมัน
ตายแล้วไอ้เหี้ย
ยัง พัดเอาได้ยังน้อง
ดังเลยอ่ะโดนขังอยู่เนี่ย มันต้องอยู่หนึ่งเนี่ยตอนนี้มันตายอยู่หนึ่งเนี่ย
สวดสวดอภิธรรมให้มันเลย
เข้าไปยัง
ไม่อย่าง
แข่งไว้
มันไม่พูดที่อะไรเลยด้วยนะ
ไอ้พัดจะเพิ่งตาย
ก็วิ่งแบบวิ่งมั่วเลยกับเพื่อนนะเพื่อนมันก็ไม่คุยกันนะ
เออ จริงอะพี่แบบมันไม่ได้นัดเตรียมอะไรกันเลยอะ
อะไร
ตัดระเบิด
มันมันมันบันทึกเสียงเราอยู่เปล่า
ไม่ล็อกนี่ตรงนี้ไม่ล็อก
เหินเข้ามาทำไมวะหมอมันเข้าประตูนะ
ไอ้รถก็ไม่ล็อกรถก็ไม่ล็อกรถก็ไม่ล็อก
กูเข้ามาทำไม
ดูดีเหอะคือ
ได้พี่ใช่ใช่
บ้านมันไม่ล็อกเหรอ
ไอ้พัดเองทะลุช่องเลยนะถ้ามันเปิดประตูมา เฮ้ย
เอ้ยสาวมา
มันมีคนอยู่มันมีคนอยู่ไหนไม่รู้ผู้หญิงอ่ะ
มีเสียงผู้หญิง
ยิงอยู่บนบ้านบ้าเฮ้ย ไม่ผู้หญิงเป็นหมอ
มันจะชุบ
เฮ้ยหมอหมอไอ้เหี้ย
เป็นหมอ
ทำไมหมอเปิดประตูได้อะ
ไม่ได้ ขอเข้าข้างในไม่ได้ตอนเนี้ย
เฮ้ยระเบิดประตูบ้านให้หน่อยดิ
ชั้ นสองอ่ะชั้นสองมึงออกได้ไม่ใช่หรอห้องนอนอ่ะ
เป็นนึงเดี๋ยวเดี๋ยวดูกัน
ชั้นสามมันมีคน
วิ่งวิ่งมาทางห้องนอน
ชั้นสองอะมามาทางห้องนอนมันจะเป็นระเบียงอยู่เออนั่นแหละ
ออกได้ป่ะพี่
นั่นแหละ
มันอยู่ในเบลล่างคนหนึ่ง
ไม่ได้
มันล็อกมันล็อกโอ้เสียแผน
ระเบิดต้องการระเบิด
ประตูชุบเพื่อนหรือเปล่า มันยืนหล่อเลยอะ
ช่วยด้วย เพื่อนติดบ้าน
กำลังไปกำลังไปกูไปรถกระบะซิ่งพี่ยูเป็ดอยู่
โอ้ย
แกแค่เดี๋ยวเมื่อกี้มันไปเดเบลล่างแล้วมันเห็นปื้มันเดินขับออก
ชีวิตแบบระแวงแต่ตอนนี้
แล้วปูระเบิดเมื่อไหร่จะมาเนี่ยพี่มือระเบิดแล้ว
ปั๊มปั๊มกลัวแล้วแป๊บนึงใกล้ถึงปั๊มกลัวแล้วจะ
ตำรวจไม่น่าพอ
กูเอาเข้ามาแล้วเนี่ย
จะปล้นมันตำรวจเท่าไหร่
ไหนเฮ้ยยูเอฟยังไหนเนี่ย
สิบสาม
อ้าวอ้าวอ้าว
โหลครับนี่ไม่ใช่วอล ยู เอฟ นะครับผม
วอพื้นหรือวอรถเนี่ย
ผมเข้ามา
รถวอรถ
วอรถวอรถเอ้ยกูไม่เห็นหลายชื่อเลยคนอ่ะ
ไม่เห็นชื่อหรอครับ
เข้ามาด้วยดีโอเหงาโอ้โห
โอ้ลูกพี่คนนึงมันยืนหล่ออยู่คนเดียวเลยเนี่ยชั้นสามเนี่ยเอามันไปด้วยไหมเนี่ย
ไม่รันเหรอไม่รันเหรอ
ช่วงช่วงช่วงนี้มันรอมันรอประมูลอยู่ไง
ตุ้มต้อมพี่ต้อม
ยืนหล่อ
ถ้าถ้าหลังประมูลน่าจะบึ้มบ้าม
แล้ว
โอ้ไม่เห็นผมเดินลงปุ๊บมันจะมาให้ได้เลยว่ะ
รถกบมันไม่ล็อก
ไม่ล็อกเหรอไปจูนเล่นเลย
แม่จูเลยไหม
ไปจูนเลย
เลยเจ็ดล้าน
พูดอย่างกล่องจูนเป็นบ้านเราเนาะนู่นอ่ะร้านเดียวน่ะจูนเล่นอ่ะ
งานรถได้ไหมพี่
อย่าเลย
ไม่พอ
ทำเสร็จแล้วกลับมาที่เดิมด้วยนะ
ไม่งานร้านเหรอ
กันร้านดิแต่ว่าเอาระเบิดช่วย
ระเบิดมายังนี่
ตามมาช่วยเพื่อนอยู่
มันนานแล้ว
งานร้านเท่ากี่โมงนะสิบเก้า
ใช่
พี่ตุ้มตามลงมาไม่ได้เหรอพัด
เริ่มยี่สิบ
พี่บอกพี่จะเอาระเบิดมาเนี่ยยังไงเนี่ย
ให้ ตุ้มตามมาช่วยคนเดียวไปรับร้านก่อนเดี๋ยวนี้
ออกก่อนมาเดี๋ยวเปิดระเบิดแป๊บนึง
เฮ้ยเสียงระเบิด
ลูกสองลูกเอ้ยลวกมาแยกย้ายหนี
โอ้ระเบิดมา
ตำรวจมา
โดด
หนี
ไม่พี่วางระเบิดไปอีกลูกนึงก่อนไอ้น้องออกมาก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวตำรวจยังไงตำรวจมันก็ต้องระเบิดบ้านมันอยู่ดีเออโอ้ย
มันระเบิดให้ก็ค่อยออก
ฟังไป
วางอีกลูกแล้วพี่ก็วิ่งขึ้นรถเลย
ไม่บอกว่าเพื่อนโดนขัง
โดนกัก
เพื่อนโดนกัก
มันเอาเพื่อนเรามาขัง
เออบอกว่ามันเอาเพื่อนเราไปขังในบ้านบอกมันบอกตำรวจ
อ่ามันต้องออกจากบ้านแก๊งอื่นอยู่แล้วค่ะ
ตินครับติน
เป็นยากครับผม ZC ผมรู้จักกับ ZC ครับ
โอ้ย แม่เอาเพื่อนผมมาขังมันโดนเก็บ
เวทรถอยู่ไหนลูกเวท
เอามีตำรวจเป็นพยานแล้วว่ามันเอาเรามาขัง
อยู่ข้างนอกสุวัสด์วิ่งออกมาเลย
ไปแล้วจ้า
ไปงานร้านกันดีฟ่า
สี่ใครบ้างปะว่างสักสองทีป่ะเอากูกับพี่ยูเป็ดไปหน่อยวะเห็นใจรถกูหน่อยวะ
เฮ้ยกูใช้รถไอ้นี่อยู่
มึงเพิ่งขับมาถึงเนี่ยคันหนีกันแล้วเหรอ
ใช่ตลอมาพี่
ผมรอนะผมลงรอเอ็นแซแล้วนะ
เดี๋ยวแต่ปื๊ด
งานร้านแล้วเหรอ
ใช่ครับ
มาแล้ว
ลูกมาแล้วเหรอวะ
มาแล้วลูกพี่แล้วเท่าไหร่สิบสี่
สี่สิบ
กบเหลืองนี่ของมันใช่ปะ
ไอ้กบเหลืองของเขา
ในโรงรถอะไรนะ
มึงมึงพูดมันกับเขาอ่ะมึงเรียกมันว่าเขาอ่ะ
ก็เหรอ
แม่ง friendly นี่หว่าแม่ง
พี่ตุ้มตามอะ
ญาติดีนี่หว่า
พี่ตุ้มตามมาอย่างติ่มอะเห็นเห็นก็ตอนเขาบอกเห็นใครเขาเห็นไอ้ปื๊ดแล้วออกออกจากเรเบลอะที่มันออกที่มันไม่กล้าเข้าเรเบลอะ
เออ
รู้ทั้งรู้ว่าเป็นมันแต่ก็ไม่ยอมตี
ขับรถ
งงจัดเลย
แล้วแล้วมาดีเรียกพี่เรียกพี่ให้ระเบิดไปให้บ้าน
จริงเลย
ไอเนี่ยไอตามมึงแก๊งเขาปะเนี่ย ฮะเขาอ่ะ
แม่งรู้จักแซซีปะเนี่ยโอ้โห
เอ้ยร้านพาวไปงั้นหน่อยนะ ยังไม่ถึงเลยฮะ
ปั่นปะเนี่ย
มันล็อก
ฟ้องลุงนะเดี๋ยวฟ้อง
ตาเลยว่ะ รถมันล็อกแล้วไอ้เหี้ยช่วยด้วย